อ่ะสวัสดีสวีดัสคุณพี่ทุกท่านด้วยนะคะ ขอต้อนรับสู่รอบที่สามนะคะกับเบรกนี้ในรอบของลาวพัฒนาและลาวสามัคคีค่ะ มาไปลุยกันต่อรวยกันต่อสวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วย ขอต้อนรับสู่ช่องขุนค้อนค่ะ ขุนค้อนเทพเจ้าแห่งความรวยความปังมาแล้วจ้า มาค่ะมาค่ะมาค่ะ จัดหรือยังจัดหรือยังคุณพี่มา ยังทันอยู่นะคะ ตอนนี้สำหรับลาวสามัคคี สามัคคีเหลืออีกสองนาทีสุดท้ายค่ะ เร็วเลย เร็วเลย รีบเลยค่ะมา อ่ะ หมดเวลาแล้วนะ ตอนนี้ปิดรับแล้ว ปิดรับทั้งสองแล้วทั้งพัฒนาและสามัคคีค่ะ ไปฟังผลกันได้เลย ขอให้คุณพี่ทุกท่านโชคดีค่ะ เด้งๆแตกสามบนล่างไปเลยนะคะ น้องเบสเป็นกำลังใจเอาใจช่วยค่ะ
ทั้งหมดหกหน่วยบาน ซึ่งจะเริ่มแต่หมายเลขหนึ่งไปหาหมายเลขหก หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสอง หน่วยที่สามหมายเลขสาม หน่วยที่สี่หมายเลขสี่ หน่วยที่ห้าหมายเลขห้า และหน่วยที่หกหมายเลขหก การบรรจุในบานเข้าใส่อุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรมได้เกียรติขึ้นเสียงหน่วยบาทหมายเลขประจำหลักเป็นขั้นที่หนึ่งขอเรียนเชิญ ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการขายหน่วยบานหมายเลขประจำหลักเป็นขั้นที่หนึ่ง ได้แก่หมายเลขห้าขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขห้าพร้อมทั้งคณะกรรมการ ได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่หนึ่ง จุดประสงค์ในการดูแลความคิดของเราทั้งหมดเน้นความเป็นความเข้มสร้างสังคมคนในการพัฒนาประเทศชาติโดยการสร้างบรรยากาศที่สนุกของการออกแบบโดยการสร้างโซเชียลด้วยความสมัครใจ และการเป็นการสังกัดการคณะกรรมการที่บ่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักสิบ ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรมได้เกียรติขึ้นเสียงหน่วยบานหมายเลขประจำหลักเป็นขั้นที่สองขอเรียนเชิญ ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการขายหน่วยบานหมายเลขประจำหลักเป็นขั้นที่สอง ได้แก่หมายเลขหนึ่งขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขหนึ่งพร้อมทั้งคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นขั้นที่สอง การจัดตั้งออกเลขรางวัลหัวพัฒนาและส่วนในบริเวณอยู่ที่บริษัทและวิสาหกิจหัวพัฒนา การประกาศบริษัทในนครหลวงเวียงจันทน์และจะนำใช้ผลการออกเลขรางวัลเป็นเอกภาพกันในขอบเขตทั่วประเทศ ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาในบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักแสน ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงการเงินได้เกียรติขึ้นเสียงในบานหมายเลขประจำหลักเป็นขั้นที่สามขอเชิญ ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการขายในบานหมายเลขประจำหลักเป็นขั้นที่สาม ได้แก่หมายเลขหกขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขหกพร้อมทั้งคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นขั้นที่สาม การออกเลขรางวัลหวยพัฒนา นอกจากจะมีการถ่ายทอดสดทางโทรภาพในทางเอื้อกระจายเสียง ท่านยังสามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook ของลอตเตอรี่ลาว ซึ่งท่านสามารถติดตามรับชมได้ทางช่องทางที่ท่านสะดวก ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาในบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักหน่วย ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติได้เกียรติขึ้นเสียงในบานหมายเลขประจำหลักเป็นขั้นที่สี่ขอเชิญ ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการขายนโยบายหมายเลขประจำหลักเป็นครั้งที่สี่ ได้แก่หมายเลขสองขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขสองพร้อมทั้งคณะกรรมการ ได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สี่ ภายหลังสำเร็จการถ่ายทอดสดจะมีการแจ้งผลการออกเลขรางวัลให้ท่านได้รับทราบตื่มทางหนังสือพิมพ์ในเมื่อถัดไปเช่นหนังสือพิมพ์วงจันทร์ใหม่หนังสือพิมพ์ประชาชนและหนังสือพิมพ์ประเทศลาว ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาในบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักหมื่น ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติได้เกียรติขึ้นเสียงในบานหมายเลขประจำหลักเป็นขั้นที่ห้าขอเรียนเชิญ ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการไขหน่วยบานหมายเลขประจำหลักเป็นครั้งที่ห้า ได้แก่หมายเลขสามขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขสามพร้อมทั้งคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่ห้า เงื่อนไขในการรับรางวัลหวยพัฒนาใบหวยต้องให้อยู่ในสภาพปกติบ่จิขาดเปื้อนหรือมีรอยปลอมแปลงใดๆท่านจึงสามารถรับเอารางวัลได้ ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับอนุบาลและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักพัน และในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวได้ให้เกียรติขึ้นเสียงหน่วยบานหมายเลขประจำหลักเป็นขั้นที่หกซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายขอเรียนเชิญ ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการไขหน่วยบานหมายเลขประจำหลักเป็นขั้นที่หก ได้แก่หมายเลขสี่ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขสี่พร้อมทางคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อุปกรณ์วงกลม ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการได้ย่อขยกเพื่อเหตุให้หน่วยบานตกลงมาสู่บ้านห้องหับทางด้านนอกขอเรียนเชิญ ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับอนุบาลและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักห้อย
ขณะนี้หน่วยบานทั้งหกหน่วยบานก็ได้ถูกนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับตามตำแหน่งที่จกเสียงได้เป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบานและทำการไขหน่วยบานเพื่อเสนอผลการออกเลขรางวัลอย่างเป็นทางการ ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่สิบแปด ออกข้างวันที่สิบสองเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบสี่ รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่ หมายเลข เจ็ดสองเจ็ด สองหนึ่งห้า เจ็ดสองเจ็ด สองหนึ่งห้าเลขห้าตัวได้แก่หมายเลขสองเจ็ดสองหนึ่งห้า สองเจ็ดสองหนึ่งห้าเลขสี่ตัวได้แก่หมายเลขเจ็ดสองหนึ่งห้าเจ็ดสองหนึ่งห้าเลขสามตัวได้แก่หมายเลขสองหนึ่งห้า สองหนึ่งห้าเลขสองตัวได้แก่หมายเลขหนึ่งห้าหนึ่งห้าและเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขห้าหมายเลขห้า การออกเลขรางวัลหวยเลขหกตัวก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยตำราฝัน สี่ทับสี่สิบ ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่ ในโอกาสต่อไป ขอเฮียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรมได้ให้เกียรติกดปุ่มอุปกรณ์ออกเลขรางวัลเป็นครั้งที่หนึ่ง ขอเฮียนเชิญ หวยตำราฝัน สี่ทับสี่สิบ เป็นเกมนำสัตว์ที่กำหนดขึ้นจากพื้นฐานหวยนำสัตว์ที่มีทั้งหมด สี่สิบ นำสัตว์ ซึ่งหนึ่งเกมสามารถลุ้นได้สองรางวัล
อ่ะโห ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับลาวพัฒนา ได้ไหมได้ไหมคุณพี่เจ็ดสองเจ็ดสองหนึ่งห้าโอ้โหออกเลขได้ประหยัดมากเลย
ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการ หน่วยบานหมายเลขนำสัตว์ครั้งที่หนึ่ง ได้แก่หมายเลขศูนย์เจ็ดนำสัตว์เลขหมูหมายเลขศูนย์เจ็ดนำสัตว์เลขหมู
โอ้โห ยินดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยค่ะ เน้นๆเลยเน้นๆเลยพี่ มายมิวกี้ยินดีด้วยค่ะโอ้โห เน้นๆสองเจ็ดใบข้าวยินดีด้วยค่ะ โอ้โห ออกตัวเดิมเนี่ย เออเลขสามตัวออกตัวเดิมแล้วนะคุณพี่สองหนึ่งห้า โอ้โห อ่ะลุ้นสามัคคีกันต่อค่ะมา สามัคคีกันต่อเลย เหลือจะเชื่อเลยอะไรมาตัวเดิม มาสามัคคีวิ่งแล้วนะคะตอนนี้ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกท่านค่ะ วันศุกร์เออออกตัวเดิมเลยค่ะแม่อุดรสวัสดีด้วยค่ะ สวัสดีพี่ไปอีกรอบค่ะ วันศุกร์ออกสองห้าหนึ่งวันนี้สองหนึ่งห้าโอ้โหเหลือจะเชื่อเลยพี่ พี่สมสวัสดีด้วยค่ะพี่สมพี่เล่นหนึ่งสามห้าโอ้โหเสียดายพี่ มาอะไรตัวเดิมก่อน วิ่งแล้วนะพัฒนามาหนึ่งนาทีสุดท้ายอ่ะ อือหือ ยังงงยังช็อกอยู่กับพัฒนาไม่หายเลย อ่ะก็รอดอยู่นะรอดอยู่ให้รูดห้ามาลุ้นสามัคคีขอให้แตกเด้อ กีแตกเลยโอ้โหบอกเลยว่าอยู่แนวทางของบ้านเราแตกกันยับยับรัวๆค่ะพี่มายมิวกี้แสดงความยินดีด้วยค่ะ อือหือ สามัคคีแปดหกศูนย์และเจ็ดแปดค่ะ แปดหกศูนย์และเจ็ดแปดสำหรับสามัคคี ได้ไหมได้ไหมคุณพี่ เดี๋ยวลงผลก่อนโอ้โห เจ็บใจจังเลย ไปอัด ไปอัดลาว ลาวพัดมาโผล่นี่เอาไม่เป็นไรยังเข้าได้เน้นๆเด้งๆอยู่นะ เข้าทั้งพัฒนาและสามัคคีเลยสำหรับใครที่ตามน้องเบสให้รูดห้ารูดแปดค่ะ ลงผลก่อนลงผลก่อนโอ้ย เจ็บใจมาตัวเดิม สามัคคีแปด หกศูนย์และเจ็ดแปดค่ะ โอ้โห แตกกันยับๆรัวๆเลยค่ะสำหรับแนวทางของบ้านเรา กรีดกันยกห้องลั่นห้องเลยแบบนี้ ไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อย อาจารย์ท่านไหนเข้าวินบ้าง โอ้โห เข้ากันยับยับเลย ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์มงคล อาจารย์ปราบ อาจารย์การ หักเซียนนอย อาจารย์เทวาก็เข้านะ ให้รูดห้า อาจารย์โชคก็ให้รูดห้าเข้านะคะ โอ้ เข้าหมดเลยค่ะ เข้าหมดทุกอาจารย์เลย กรี๊ดเลยแบบนี้ กรี๊ดกันยกห้องลั่นห้องเลย ยินดีด้วยพี่ยินดีด้วยมากๆค่ะ โอ้โห เหลือจะเชื่อเลยอะ เน้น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 พี่ปายบอกรอไปอาเซียนแล้วงานนี้พี่ปายไปลุยต่อรวยต่อรอบหน้านะคะสำหรับอาเซียนก่อนสองทุ่มสี่สิบนาทีค่ะ ก่อนสองทุ่มสี่สิบนาทีเจอกันแน่นอน ใบข้าวบอกเน้นๆเลยสองลาวทั้งเจ็ดสองทั้งเจ็ดแปดโอ้โห ยินดีด้วยค่ะ พี่เรืองบอกไม่มีเลขจะออกแล้วหรือไงออกตัวเดิม เออ เหลือจะเชื่อเลยพี่ อ่ะสำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของน้องเบสแล้วนะคะ ลาไปก่อน ขอบคุณมากมายสำหรับการพูดคุยขอบคุณทุกอย่างเลย ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วย เจอกันได้ทุกวันนะคะ บ่ายสองโมงจนถึงสองทุ่มโดยประมาณ วันไหนมีลาวพัฒนาก็จะอยู่ยาวๆเลยเกือบสองทุ่มสี่สิบเลยค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ ในช่องขุนค้อน วันนี้ไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ